สวัสดีค่ะ Good morning เช้าวันหยุด ตื่นมาก็หาอะไรกินเลยค่ะ วิธีคนมันจะอ้วน อวบ เออเอียงกระซาง ไป ไปหาอะไรกิน อันดับแรกเราก็จะต้องล้างผักก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้ ไส้หมูไปได้ราคาป้ายแดงมาสองอัน ฉันชอบมาก
นอกจากจะได้ไส้ราคาป้ายแดงมาแล้ว ค่อยก็ได้ผักกาดขาวสองหัวในราคาป้ายแดงเหมือนกัน ป้ายแดงก็คือลดครึ่งราคานะคะนั่นละค่ะพี่น้อง วันนี้จะมาทำสุกี้ไส้นะคะนั่นละของโปรดนะคะซื้อมาไว้แต่คืนแล้ววันหยุดขี้ขานออกไปซื้อของอยู่ตลาดขี้ขานหาอีหยังตื่นเช้าอ่ะเออเฮาก็อยากตื่นสายๆเพราะว่ามันเป็นวันหยุดของเฮามันบอกอุ้ยพี่น้องเมืองสะอ้อนผักขนาดราคาป้ายแดงนะเนี่ยมันยังสดมันยังสวยอยู่นะทุกคนมันยังกินได้อยู่
นี่ทุกคน สวยไหม สวยปะ สินค้าป้ายแดงหมดอายุห้าง แต่ไม่ได้หมดอายุกับเรานะคะ มันยังสดสดใหม่ใสเสมอ ชาดา
บานนี่ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการล้างไส้หมูค่ะไส้หมูแบบนี้นะคะคือทางห้างเนี่ยเขาต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะเป็นไส้หมูแก่แม้มันก็จะแบบหยาบแน่จักหน่อยแต่ว่าก็คืออร่อยแหละนะก็ทำความสะอาดก่อนอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเราก็มาเอาออกมาเคลียร์มันออกเสร็จเรียบร้อยก็หั่นล้างน้ำโคเล่โคเล่สักสองสามน้ำสี่น้ำก็ว่ากันไปนะคะของฉันก็ล้างเสร็จเรียบร้อยฉันก็หั่นแล้วจ้านี่จ้าก็จะประมาณนี้เนาะ หลังจากล้างไส้หมูเสร็จแล้วเราก็มาจัดเตรียมสถานที่จ้าให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ทำน้ำซุปค่ะน้ำซุปของฉันวันนี้ก็คือน้ำซุปดำเออไม่ต้องไปซื้อไหนมาดูขั้นตอนของฉันจ้าฉันใส่รสดีไปหนึ่งช้อนนะคะสูตรลดโซเดียมถ้าไม่ใส่ไม่ใส่วะถ้าไม่ใส่สูตรลดโซเดียมก็ได้อร่อยเลยแหละแล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำที่เราซีอิ๊วดำอะไรวะภาษาอะไรเนี่ยซีอิ๊วดำที่เราผัดข้าวนี่แหละจ้าใส่ไปแล้วแต่ความชอบนะตามด้วยวัตถุดิบต่างๆของเรานะจ๊ะนั่นแหละไส้เอยผักใดๆเอ่ยนะคะสูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเป็นสูตรที่ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่เพราะว่าใช้รสดีสูตรลดโซเดียมเนาะถ้าไม่ใช้รสดีสูตรลดโซเดียมมันก็จะนัวกว่านี้นะคะแต่ว่าด้วยความที่ฉันกินแบบนี้ทุกวันไงหญิงฉันก็เลยใช้แบบรสดีที่มันลดโซเดียมแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลเออเลือกส่วนผสมแค่สองอย่างก็พอก็แซ่บได้นะคะหลังจากที่เรามิกกันเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้มอีกครั้งค่ะ
เดือดแล้วจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้ฟังเสียงให้ฟังเสียง ปึ๊บ ไปนี่กิน อืม มีคนคอยเนี่ยมันมีคนคอยเนี่ยกินน้ำเนกินน้ำเนเฮ้ยเลียปากรอเลย
ได้เวลาแซ่บของฉันแล้วจ้าหญิง หลีไฟลงแล้วก็แซ่บจ้าขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มสุกี้นะคะ จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้หรือน้ำจิ้มเนื้อย่างหรืออะไรก็ตามแต่เออผู้ใดมีแบบใดรสใดยี่ห้อใดก็ใส่นะคะ
โฟกัสไหม
แต่วันนี้ใช้ของตืดๆบบอก แต่ว่าแซ่บอีหลีลองไปหาซื้อกินเบิงยี่ห้อนี้คือแซ่บกำลังดี
Very good ตายแล้ว ว้าวว้าวว้าว อันนี้ก็คือ ไส้ อืม ไส้ โอ้ไส้กับผัก นี่ นี่ผักเน้นๆ อืม
ได้กินของที่ถูกใจได้กินของที่อยากกินได้กินของที่ชอบไผมันสิบ่มีความสุขเนาะหญิงเนาะว่าบ่
เนี่ย อืมอืมน้ำลายไหลอืม อืม อืม เลียปากรอนะคะ อืมอืมตักไข่บอกโควิดสันดอนซาดูกว่า
หลังจากที่เราชิมไปไม่กี่คำนะคะ ก็ได้เวลาตักให้ลูกชายเรากินเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรามีกันอยู่แค่สองคนแม่ลูกนะคะ เพราะว่ายายก็อยู่คนละที่ก็ไม่ได้มาแซบกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือรักกันเถียงกันแล้วก็หาข้าวให้กันกินเหมือนเดิมค่ะ
แซ่บบ่ค่ะ แซ่บบ่ค่ะเอ้ยแซ่บคักอืม อืม ให้ทุกคน แล้วต้มออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ อารมณ์แบบ ทำแบบสุกี้อ่ะจะเป็นแบบสุกี้ไส้อะไรอย่างเงี้ย อืม
หญิงเธอรู้ไหมว่ากว่าที่ฉันจะกล้ามานั่งกินคนเดียว มาคุยคนเดียว มาพูดคนเดียว หรือมีความสุขคนเดียว กินในสิ่งที่ชอบแล้วก็เต้นไปหัวเราะไปอย่างมีความสุขคนเดียวแบบนี้ได้อะชีวิตฉันนะมันต้องผ่านอีหยังมาหลายอย่าง ผ่านสิ่งที่ทำให้เจ็บปวด ผ่านสิ่งที่ทำให้มีน้ำตา ผ่านสิ่งที่มากระทบจิตใจร่างกายเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยหญิง แต่สุดท้ายแล้วฉันก็มานั่งตกผลึกเลยว่าตัวเรานั่นแหละที่เอาใจไปผูกติดกับคนอื่น เช่น อยากกินชาบู อยากกินหมูกระทะ ถ้ามัวแต่รอเพื่อน เพื่อนไม่ไป เพื่อนติดผัว เพื่อนติดแฟนเพื่อนติดทำงานเพื่อนไม่มีตังค์
เพื่อน เพื่อน
เพื่อนไม่อยากกิน
ไม่
ก็ไม่ได้ไปสักที ถูกไหม พอตอนนั้นฉันมีแฟนไม่อยากกิน
แฟน
ฉันก็ไม่ได้กิน อะไรอย่างเงี้ย เหมือนฉันเอาตัวของตัวเองนะไปผูกติด ผูกจิต ผูกใจไว้กับทั้งเพื่อนทั้งแฟน มันก็เลยทำให้ฉันไม่มีความสุข ทีนี้พอวันหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าต้องยืนได้ด้วยตัวเองแล้วนะ
ฉัน
เอาตัวไปผูกไว้กับเพื่อนไม่ได้แล้วนะ กับแฟนไม่ได้แล้วนะ มันก็เลยทำให้ฉันมีวันนี้ ฉันกล้าที่จะไปนั่งกินคนเดียวได้สามารถนั่งพูดคนเดียวได้อย่างมีความสุข
สาย
แล้วก็ขอบคุณตัวเองในทุกๆวันที่ได้กินของอร่อยในแบบของฉัน ใช้ชีวิตในแบบของฉันมีความสุขแห้งหญิง
ฉัน
ฉันอยากจะบอกเลย ก็ถ้าเกิดแกคิดว่าแกทำไม่ได้ แกดูฉันเป็นตัวอย่างก็ได้นะ เผื่อมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกแกทำอะไรได้แบบตัวคนเดียวได้ง่ายๆขึ้นทั้งมวลที่ฉันพูดมา
ทั้งหมด
ฉันก็อยากจะบอกแกว่าจุดศูนย์กลางของความสุขก็คือตัวของเราเอง
ไม่มี
ใครทำให้เรามีความสุขหรือทุกข์ได้ ถ้าเราไม่ทำตัวของเราเอง
อิ่มแล้ว
ชีวิตเราจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวเราเองกำหนดนะจ๊ะเพื่อนสาว
See ya.